บักพริกเผ็ดคักเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เนื่องจากทุกคนรู้ดีว่าบอสนะชอบกินอะไรที่เป็นเส้นๆนะข้าวปุ้นซาว อยากได้ feel ที่แบบทำเองไม่ต้องไปซื้อขนมจีน เราเราไปกดนี่ค่ะ แป้งขนมจีนนะข้าวปุ้นซาวแบบเส้นบีบเองแบบ original แบบดั้งเดิมนี่นะคะ การที่จะบีบขนมจีนได้น้ำต้องเดือดแบบผุดผุดผุดเราก็เลยต้องใช้ฟืนให้น้ำมันเดือดไวๆเดี๋ยวเราจะมาบีบเส้นสดๆกันทำตรงนี้เลยค่ะมันกระใส่โพดพอ ต้องเอาถังดับเพลิงมาบอกเอาดังถังดับเพลิงมาอันดับแรกอาบีบลงไปเลยค่าใครบีบมาเป็นมันก็จะเป็นเส้นกระปุดกระปิดกระปุดกระปิดทำน้ำวนๆก่อน นี่ แล้วเราก็มาน็อกน้ำเย็นค่ะ นี่ค่ะทุกคนขนมจีนเส้นบีบสดๆร้อนๆเลยค่ะ ไม่ใช่อยู่ตรงเดียว
เอาเหรอ
อันนี้เส้นข้องสิงคโปร์ เมื่ออยากเป็นแม่ค้าขนมจีน เนี่ย เหมือนไหมเหมือนหน้าตาที่อยู่ตลาดไหมหนึ่งกิโลผ่านไปหนึ่งกิโลได้แล้วค่ะเราก็จะใส่นี้นะคะ ใส่ผักนะคะชอบผักชำๆนี่ก็จะใส่พริกนะคะ แบบนี้เลยชึบใส่น้ำนี้ฟึบฟึบนี่คือข้าวปุ้นซาวซาวเลยจ้าชูรสเติมเข้าไปได้นะคะ นี่ทุกคนเสร็จแล้วจ้าเผ็ดเผ็ดมากฟ้าเผ็ดบักคักบักพริกไหม